ครับครับครับถูกต้องเนี่ยดีที่สุดนะ
ครับ
อืม
ทีนี้มันอย่างนี้นะฮะมีบางแห่งนะเข้าไปแป๊บเดียวนะฮะโอ้โหค่ารักษาเนี่ยนะฮะขึ้นถึง 8,000 9,000 นะฮะ
โอ้จริง
ไม่เกิน
อืม
ค่ะ
ชั่วโมงนี่จริงนะฮะ
ครับ
จริงๆค่ะ
ไม่เกินชั่วโมงเนี่ย 8,000 9,000 เลยขึ้นปรูดเลยอย่างเงี้ยนะฮะ
ฮะ
อืม
โอ้เนี่ยน่าเป็นห่วงนะฮะนี่ก็เป็นเรื่องเขาอาจจะมุ่งธุรกิจมากเกินไป
อืม
ค่ะ
นะครับ
อืมอืม
อย่างนี้ผมว่ามันก็น่าเห็นใจผู้ตนนะฮะน่า
ครับ
อืม
เห็นใจ
จริงๆโรงพยาบาลเอกชนที่ฉันเคยไปหาด้วยความที่มันใกล้ไงคะ
ครับ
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 ก็ไม่สบายป่วยนิดหน่อยเกือบ3,000
อ่าฮะ เห็นไหมเข้าไปแป๊บเดียว
อื ม
ไม่ได้อะไรเลยนะ
ครับ
ครับ
เออ ถ้าโรงพยาบาลก็น่าจะมีค่าใช้จ่ายที่ถูกกว่านี้ด้วยนะคะ
ครับ
ครับ
เราก็มีอย่างนี้นะฮะบางแห่งนั้นเนี่ยนะครับโรงพยาบาลที่รับรักษาเนี่ยเขาก็บอกไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวไปเบิก
เบิก เออเดี๋ยวเบิกได้เออรักษาไปก่อน
ที่ประกันสังคมได้ไปเบิกได้ ผู้ตนก็เชื่อนะฮะ
ค่ะ
เนี่ยเบิกได้ไม่เกิน72
อืม
ชั่วโมงไปเบิกได้รักษาไปเถอะใช่ไหม พอไปถึงเนี่ยไปเบิกได้ไม่เท่าไหร่
อืม
ได้ไม่
อืม
อืมได้ไม่เต็ม
มาก ครับ
จ่ายเองอีกต่าง
ครับ
ได้ไม่เต็ม
หาก
ครับเมื่อสักครู่คุณรังสิมาพูดถึงว่ากรณี
ก็ครับ
มีผู้ป่วยแล้วก็สลบไปนะครับเกิน3วัน
ค่ะ
ครับ
อย่างเอาสักสัปดาห์หนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วก็หมอผ่าตัดแล้วก็ไม่สามารถที่จะติดต่อญาติหรือโรงพยาบาลต้นสังกัดที่ผู้ป่วยเนี่ยประกันตนไว้ได้
อาจจะไม่รู้ว่าเป็นใครด้วย
เออไม่รู้
อ่า
อันนี้เนี่ยพอไปขอเบิกเนี่ยเบิกไม่ได้นะครับเนื่องจากก็มีเหตุผลว่าเนื่องจากว่าสลบไปไม่สามารถ
เออ
ครับครับ
ติดต่อได้อันเนี้ย
ค่ะกระเป๋าอาจจะหายไปแล้วตอนนั้น
ไปร้องเรียนได้ไหมร้องเรียนบอกว่าขอ
ขอเบิกย้อนหลังนี้ได้ไหมคะ
เออย้อนหลังได้ไหม
อ๋อนี่ก็อย่างที่ผมพูดไปแล้วว่าให้เวลาเบิกนี่นะฮะไม่เกิน1
ขอ
ปี
ฮะ
ค่ะ
นะนับแต่วันที่เข้ารักษาที่โรงพยาบาล
ครับ
นะครับไม่เกิน1
อืม
ปีเพราะฉะนั้นออกจากโรงพยาบาลมาเนี่ยนะฮะ
อืม
ฟื้นขึ้นมาแล้วนะฮะก็เตรียมหลักฐานใบเสร็จรับเงินไอ้ใบรับรองแพทย์อะไรพวกเนี้ย
ครับ
แล้วก็ไปยื่น
อืมอืม
ค่ะ
ขอรับค่ารักษาพยาบาลที่สำนักงานได้
ครับ อืมแต่ว่าถ้ามันเกิน72
อืม
ไม่เป็นไร
ชั่วโมง ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรฮะ
แล้วถ้าอย่างถ้าเช่นที่คุณโดมถามเนี้ยพอสลบ
อืมก็ยื่น
ครับ
ไปนานใช่ไหมคะ
ครับ
ก็กระเป๋าตอนเกิดอุบัติเหตุก็อาจจะมีคนเอาไปแล้ว
อ่า
มีตัวเปล่าๆแล้วก็เบิกได้แค่3วันแล้วในส่วนต่างที่เหลืออีกสัก5วันเนี่ยเขามายื่นอุทธรณ์ขอเบิก5วันนั้นด้วยจะได้ไหมคะ
อ่า อ่า ได้ยื่นอุทธรณ์ถ้าสมมติว่าได้ ได้ สมมติหมดไปแสนเงี้ยนะ
ครับ
ค่ะ
มาเบิกได้10,000เงี้ย
อืม
อืม
นะครับก็มายื่นอุทธรณ์ได้
เขาก็บอกว่าเนี่ยไม่ก็คือสลบอยู่จะติดต่อโรงพยาบาลตามบัตรยังไง
อ่า อ่า มายื่นอุทธรณ์ได้ทีนี้ก็จะดูนะครับว่า ยื่นอุทธรณ์ก็บอกซะเลยว่าต้องยื่นภายใน30 วันนะ
ครับ
ค่ะ
นับแต่วันที่ เจ้าที่ของสำนักงานชั้นต้นเนี่ยนะฮะ
ครับ
เขามีคำเขาเรียกเขาคำสั่งนะครับ
อืม
คำสั่งว่าคุณเนี่ยมีสิทธิ์ได้รับค่าสาบานแค่10,000นะ
ครับ
ค่ะ
อย่างเงี้ยนะเราไม่พอใจเราเสียไป100,000นี่
อืม
แล้วก็อุทธรณ์ภายใน30 วันนะนับแต่วันที่ได้รับคำสั่งของเจ้าที่ชั้นต้นเนี่ยนะฮะ
ครับ อืม
ภายใน30 วันอุทธรณ์มาอย่าให้เกินนะ
ครับ
ค่ะ
เกินเดี๋ยวถูกยกคำร้องอีกนะฮะ
อืม
ถูกยกก็ยื่นมาก็อ้างเหตุผลนะอ้างเหตุผลว่าที่มันแพงเพราะอะไร นะครับมันแพงเพราะอะไรเพราะว่า ใช้วิธีการรักษาที่ยุ่งยากมากหยุดยาแพง
ค่ะ
อื
อะไรทำนองนี้นะ
มๆ
ทำนองเนี้ย นะเสร็จแล้ว ทางสำนักงานเนี่ยก็จะหารือกรรมการแพทย์ไป
ครับ
อืม
กรรมการแพทย์ก็ให้บ่อยนะฮะว่าเนี่ย อาการแบบนี้ต้องใช้ยาตัวอย่างนี้สำคัญมากแพงมาก
ค่ะ
ครับ
นะแล้วต้องวิธีการรักษาเนี่ยยุ่งยากมากไม่ใช่ผ่าตัดธรรมดาอย่างนี้คงจะไม่ได้
อืม ครับ อื
นะครับ
อืม
ม
หรือไม่โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยนะบางแห่งนะ
ๆครับ
เรียกค่ารักษาบาลไอ้แบบไอ้ค่ากำไรนะ
ครับ
ค่ะ
สูงมากอย่างนี้ก็ไม่ได้
อืม
อื
ครับ
อย่างนี้ไม่ได้
ม
นะเราจะดูให้เฉพาะวิธีการรักษาเทคนิคยุ่งยาก
อืม
หยุกยาตัวสำคัญอะไรเงี้ยต้องใช้จำเป็น
ครับ
ค่ะ
ต้องใช้แล้วมันแพง
ครับ
อย่างเงี้ยกรรมการแพทย์เขาจะพิจารณาให้
อืมไม่
ครับ
อืม
ได้ดูว่าโอ้ต้องขอแยกมาเป็นห้อง VIP ห้องเดี่ยวห้อง
โอ้มันไม่ได้
ค่ะ
อะไร
อย่างนี้ต้องจ่ายเองนะฮะ
ขออาหารพิเศษขอพยาบาล
อันนี้จ่ายเอง
ต้องจ่ายเองครับอย่าง
เฝ้า
อืม
อืม
ค่าห้องค่าอาหารเนี่ยเราให้วันละ700 บาท
ค่ะ
ครับ
นะถ้าเข้าไปก็คิดวันละพันเนี่ยส่วน300 บาทที่เกินต้องจ่ายเอง
ต้องจ่ายเอง
อื
อยากดูทีวีมีตู้เย็นเงี้ย
ม
ครับ
ต้องจ่ายเองนะฮะ
โอ้อยากได้ไมโครเวฟอยากได้
อืม
อย่างเงี้ย
รองเท้าเดินในห้อง
ฟิตเนสอย่างเงี้ยห้องหนึ่งใช่ไหมเออ
อย่างเงี้ยส่วนเกินต้องจ่ายเองจาก
ครับ
ค่ะ
700 บาทที่สำนักงานให้นะครับ
ก็คือเราถือว่าเราดูแลในส่วนของที่เป็นการรักษาพยาบาลจริงๆ
ครับ ครับครับ
นอกเหนือจากนี้สิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยถ้าผู้ประกันตนต้องการก็คือต้องจ่ายเอง
ก็ให้เฉพาะในส่วนที่จำเป็น
ใช่ครับ ครับครับ
อืม
นะครับ
นะฮะครับ
แต่ก็อย่างว่าเราก็ไม่ได้เก็บเยอะนะคะ
ครับ
ในเดือนเดือนหนึ่งนี่เราเก็บค่ารักษาพยาบาลในส่วนของการเก็บเข้ากองทุนเนี่ยก็พอสมควรถูกใช่ไหมคะ
ครับครับ
อืม
อืม
ครับ นะฮะ
ครับ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราพาคุณผู้ชมไปดูในเรื่องราวของ
เออ เออ
การคุ้มครองผู้ประกันตนมาตรา 40 กันบ้างค่ะคุณวิทยวัฒน์
ครับครับ
นะคะเป็นเรื่องราวของหมอเจ็บแต่ไม่รู้ว่าหมอเจ็บเนี่ยหมอจะเข้ามาตรา 40 ได้หรือเปล่าแล้วไปเกี่ยวอะไรกับหมอนะคะเดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
อ่า ครับ
ครับ
ตัวเอง พี่แว่นนี่ดูหมอเป็นด้วยเหรอ
เฮ้ย ของงี้เนี่ยไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ เดี๋ยวของจะย้อนเข้าตัวเอา
เหรอ
เฮ้ย
เออจริงแกเรื่องอย่างเงี้ยอย่าลบหลู่ฉันละถ้าแกไม่เชื่อฉันขอก่อนนะ
เออ
นั่นไงนั่นไงเจ้าประทับแล้วเจ้าประทับแล้วทุกคนอยู่ในความสงบ
แล้วทำไมเจ้าน้ำลายไหลอ่ะ
ใส่ตอนสิ้นเนี่ยนะจะกินของผิดสำแดงไป
แฟบแน่เลย
อย่าตกใจทุกคนอย่าตกใจมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
เข้ามาใกล้ๆ เอ้ยใกล้อีก อีกนิดนึง อยากมีผัวนะเนี่ย
โอ้ ตาเห็นเลยอ่ะ ให้เจ้าเช็ดน้ำลายก่อน
ผัวเจ้าเนี่ย อยู่ไม่ไกล
โอ้จริงเหรอคะ ลักษณะเป็นยังไงคะ หล่อรวยหรือเปล่าคะ
เอ็งอย่าไปดูคนแค่ภายนอก ให้ดูเข้าไปข้างใน เข้าไปในจิตใจ เป็นคนจริงใจ ใส่แว่น ถ้านึกไม่ออก
นะคะ
ถามไอ้เขาข้างๆนี้ก็ได้
โอ้
มันเป็นเพื่อนสนิทมัน มันรู้ดี
เจ้ามากมากไปแล้วมากไปแล้วเดี๋ยวมันชัด
คุณปีโป้ว่าอะไรนะคะ
อ๋อเปล่าเปล่าจะเปล่าอย่าขัดสมาธิเจ้าสิเอ๊ะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
เฮ้ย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  คุณแจนโอเคนะครับ
ค่ะเหมือนตาเห็นเลยอะแก แม่นไหมแม่นไหมแม่นเลยอะโอ้ยอย่างนี้นี่
เฮ้ย แว่นโอเคนะ
ฉันดูบ้างฉันดูบ้าง
เช็ดน้ำลายนิดนึง
ฉันดูบ้าง
ที่นี่ที่ไหนครับ
เฮ้ยไอ้แว่น เรามาดูดวงกันอยู่ไง
ฮะ
ตะกี้เจ้าลงองค์ลง
องค์ลง
เออ
แม่นมาก
เหรอ
ฉันดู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  ฉันดู
ทำไมใกล้ๆ
มาแล้ว ลิง ครั้งนี้ลิงครั้งนี้ลิง
นี่ตกใจฉันหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยจะลบหลู่นะ คุณอังอัง ครับ
เจ้าพ่อค่ะ
เข้ามาใกล้ๆ ไอ้หนู แกกำลังอยากรวย ลาภแกกำลังจะมา
ฉันจะรู้ฉันจะรู้
สวยแล้ว
อะไรโอ้
สวยมากมาก
ฉันกำลังดูหมออยู่
เราจะถูกรถชน
แจ๋วแหววถูกรถชน
ใช่
อะไรเนี่ย
ขอเงินหน่อยผมเอาใจค่าหมอที่โรงพยาบาล
มันเป็นทุกขลาภ
ทุกขลาภทุกขลาภ
ลาภ
เจ็บคอเหรอ
เอ็งลองลบหลู่ข้า
ดูเหมือนแหวนแต่เสียงมันไม่เหมือนกัน
อย่าไปลบหลู่อย่าไปลบหลู่ทุกขลาภยังไงครับท่านเจ้า
มันทุกขลาภยังไงเนี่ยเสียตังค์ชัดๆเลยเนี่ยฮะ
มันเป็นทุกขลาภเวลาเอ็งไปโรงพยาบาล เอ็งไม่ต้องเสียเงิน ให้กับคนใช้ เพราะ
เพราะอะไร
เอ็งมีสิทธิประกันสังคม
ค่ะสำหรับผู้ประกันตนนะคะ โดยสมัครใจตามมาตรา 40 จะไม่ได้รับสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลกรณีเจ็บป่วยค่ะ เนื่องจากประชาชนทุกคนนะคะ ได้รับความคุ้มครองในเรื่องสิทธิการรักษาพยาบาล จากระบบประกันสุขภาพหรือบัตรทอง 30 บาทอยู่แล้วค่ะ โดยมาตรา 40 มีทางเลือกสิทธิประโยชน์ให้กับผู้ประกันตนเลือกดังนี้ค่ะ ทางเลือกที่ 1 จ่ายเงินสมทบ 100 บาทต่อเดือน ผู้ประกันตนจะได้รับสิทธิประโยชน์ 3 กรณีได้แก่ 1. กรณีผู้ประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย จะได้รับเงินทดแทนจากการขาดรายได้ เมื่อเป็นผู้ป่วยใน และนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตั้งแต่ 2 วันขึ้นไป เป็นจำนวนเงิน 200 บาทต่อวันค่ะ แต่ไม่เกิน 20 วันต่อปี โดยมีเงื่อนไขว่าผู้ประกันตนต้องจ่ายเงินสมทบแล้วไม่น้อยกว่า 3 ใน 4 เดือนค่ะ 2. กรณีทุพพลภาพ ผู้ประกันตนจะได้รับเงินทดแทนจากการขาดรายได้ 500 ถึง 1,000 บาทต่อเดือน เป็นเวลา 15 ปีค่ะ โดยมีเงื่อนไขว่าจำนวนเงินทดแทนจากการขาดรายได้ จะขึ้นอยู่กับระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบ ทั้งนี้ต้องจ่ายเงินสมทบอย่างน้อย 6 เดือนขึ้นไปค่ะ 3. กรณีเสียชีวิต จะได้รับค่าทำศพ 20,000 บาท โดยมีเงื่อนไขว่าผู้ประกันตนต้องจ่ายเงินสมทบไม่น้อยกว่า 6 เดือนใน 12 เดือนค่ะ ทางเลือกที่ 2 จ่ายเงินสมทบ 150 บาทต่อเดือน ผู้ประกันตนจะได้รับสิทธิประโยชน์เพิ่มจากทางเลือกที่ 1 อีก 1 กรณีรวมเป็น 4 กรณีค่ะ ซึ่งสิทธิประโยชน์ที่เพิ่มขึ้นมานั้นได้แก่กรณีชราภาพ ผู้ประกันตนจะได้รับเงินก้อนสำหรับวัยหลังเกษียณ โดยมีเงื่อนไขคือ ผู้ประกันตนจะต้องมีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ และได้รับเงินบำเหน็จเป็นเงินก้อนค่ะ อย่าลืมนะคะ รู้แล้วบอกต่อ ผู้ประกันตนตามมาตรา 40 จะไม่ได้รับสิทธิการรักษาพยาบาลในกรณีเจ็บป่วยค่ะ แต่ถ้าหากต้องการใช้สิทธิ์การรักษาพยาบาลแนะนำให้ติดต่อขอใช้สิทธิ์บัตรทอง 30 บาทนะคะ
ไอ้เจ้ามั่วหลอกก็ได้นะ มั่วลุยเลย
จอมบอล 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 ไม่รู้ไม่รู้เรื่อง จอมบอลไม่รู้ไม่รู้เลย
เดี๋ยว ไอ้ปีโป้ ได้ข่าวมึงเนี่ยสมรู้ร่วมคิดเลยนะเนี่ย